จากเรื่องร้อนๆนะครับพาไปเย็นๆกับงานบุญกันบ้างนะครับวันนี้พาพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีอันดีงามของชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นคือประเพณีแบกพระสรงน้ำสักการะทวดเขาสูงนะครับโดยเหล่าพุทธศาสนิกชนจะปฏิบัติกันในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับซึ่งเป็นหนึ่ง Amazing ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับไปติดตามได้จากรายงานครับ
ในเดือนเมษายนของทุกปี ชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่หมู่สี่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาต่างรอคอยด้วยความศรัทธาอันเต็มเปี่ยมที่มีต่อทวดเขาสูง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ หรือพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรที่ชาวบ้านใหม่ได้ร่วมกันนำขึ้นประดิษฐานบนเขาสูงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับที่มาของการนำทวดเขาสูงขึ้นประดิษฐานบนยอดภูเขาสูงนั้นเป็นแนวคิดของนายอุทัยเกื้อก่อยอดผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้นที่ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปีแล้วที่ต้องการให้ประชาชนได้มีที่พึ่งทางใจและเป็นการเชื่อมความรักความสามัคคีในการช่วยกันนำทวดเขาสูงขึ้นประดิษฐานบนยอดภูเขาสูงอีกกุศโลบายหนึ่งคือการให้ชาวบ้านได้ร่วมกันดูแลรักษาป่าในขณะขึ้นไปแบกพระทวดเขาสูงลงมาก็ได้สำรวจป่าไปด้วยและเพื่อเป็นการสืบสานตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่แสดงถึงพระราชปณิธานด้านการอนุรักษ์ป่าซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำและการให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน
เออคือ พอตรวจเขาสูงศักดิ์สิทธิ์ มันมีคำขวัญของบ้านเราอยู่ว่าพอตรวจเขาสูงศักดิ์สิทธิ์ รวมจิตของชาวบ้านไม้ บึงอูนครประสานใจ น้ำตกใจเลยคือน้ำตกเขาสูง น้ำตกหกสิบเจ็ดหมู่บ้านเจ็ดตำบลของอำเภอ อำเภอเทพานี่มีอย่างเดียวแต่เนี้ย ถึงเลย ต้องอนุรักษ์ไว้เลย ถ้าป่านี่หมดมันก็จบบ้านผมไม่ไม่มีน้ำใจ เลยมีกุศโลบายพนั้น วันที่สองเมษายนนี่คืน วันที่สามลงมาตักบาตรให้พี่น้องมารวมกันตรงนี้เออวันที่สิบสามเมษายนเราสรงน้ำปลาเพราะว่าสรงน้ำปลาสักการะพอตรวจเขาสูง จะผมรู้สึกว่าพี่น้องให้ความสนใจมากเพราะหลายๆหมู่บ้านเขามา
โดยชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่ต่างต้องการที่จะขึ้นไปแบกทวดเขาสูงลงมาจากยอดเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสแบกทวดเขาสูงลงจากยอดเขา ถือว่าเป็นมงคลต่อชีวิตเป็นอย่างมาก ปรารถนาสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ เมื่อแบกทวดเขาสูงลงจากยอดเขา ชาวบ้านจะตั้งแถวรอทั้งสองฝั่ง เพื่อทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นจะนำทวดเขาสูงมาประดิษฐานที่วัดคลองยอเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล จนเป็นประเพณีที่มีการสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการเตรียมตัวของผู้ที่จะเดินขึ้นภูเขาสูง เพื่อร่วมแบกทวดเขาสูงลงมาประดิษฐานด้านล่าง ต้องมีความศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อทวดเขาสูงเพื่อเสริมกำลังใจ ต้องมีการเตรียมร่างกายให้พร้อม เพื่อเผชิญความท้าทายความชันของเขาสูง เตรียมอุปกรณ์ขึ้นเขาเท่าที่จำเป็นเช่นเต็นท์ค้างแรม น้ำดื่ม เสบียงอาหารแบบง่ายๆ ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสได้ร่วมเดินทางขึ้นเขา สัมผัสกับพื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์ตามเส้นทางธรรมชาติ ตระการตากับต้นไม้สูงใหญ่นับร้อยนับพันต้น รากคดเคี้ยวสวยงามเลื้อยตามดิน พร้อมชื่นชมพันไม้ป่า เดินชมนกชมไม้กลางป่าดิบชื้น ระหว่างทางแวะถ่ายภาพเซลฟี่เป็นระยะระยะเหนื่อยก็พักกินลมชมวิว เพราะเป็นภูเขาที่สูงเด่นที่สุดในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ทางขึ้นเขาจะมีความชันไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควร กว่าจะถึงบนยอดภูเขาสูง ถือเป็นความท้าทายของผู้มาเยือน แม้จะสร้างความเหนื่อยล้า แต่เมื่อได้พิชิตเขาสูง และได้กราบไหว้ทวดเขาสูงตามความตั้งใจ ความเหนื่อยหายเป็นปลิดทิ้ง จากนั้นได้เวลากางเต็นท์พักผ่อนตามอัธยาศัย นางวันเพ็ญนวลได้ศรีหรือป้าเพ็ญอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หนึ่งในผู้ร่วมประเพณีแบกพระทวดเขาสูงลงจากยอดเขาที่อายุมากที่สุดในปีนี้บอกว่า ประเพณีนี้เป็นประเพณีแห่งศรัทธาและสร้างความสุขในเวลาเดียวกัน ตนเองมีความตั้งใจแน่วแน่ จึงได้มีการเตรียมพร้อมร่างกาย แม้การเดินขึ้นเขาและลงเขาจะเหนื่อย แต่ก็จะทำต่อไปจนกว่าจะเดินไม่ไหว อยากให้ลูกหลานได้ร่วมการสืบทอดประเพณีนี้ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา
ขึ้นมาสองครั้งเลยค่ะ ครั้งแรกเมื่อปีหนึ่งเก้าทางขึ้นมันไม่ไม่แบบนี้ คือเขายังไม่ทำขั้นบันไดให้ ปีนั้นป้าเจ็ดสิบสี่ ปีนี้ป้าเจ็ดสิบเจ็ด แต่ปีนี้เราขึ้นสบายหน่อย ความรู้สึกของการที่ขึ้นของแต่ละครั้งหนึ่งปีมันจะมีครั้งหนึ่ง ลูกหลานชาวบ้านใหม่นี่เขาก็อยากจะขึ้นนะ อยากจะไปอยากจะขึ้นไปสักครั้งหนึ่ง ความสุขของคนบ้านใหม่คือตรงนี้แหละ
ชุมชนบ้านใหม่ถือเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ด้วยธรรมชาติที่คงความสมบูรณ์งดงาม และยังได้ร่วมสานต่อประเพณีวัฒนธรรม ตามแนวทางพุทธศาสนาด้วยความเข้มแข็งความสามัคคีของชุมชน รอให้ทุกคนได้ไปสัมผัสความ Amazing
อำเภอเทพาเป็นอำเภอหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะมีทุกตำบล หน้าที่เรานั่งอยู่นี่คือเขาสูง เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่มาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยได้กราบไหว้นะครับ
และนี่คืออัญมณีเมืองเทพา ชุมชนบ้านใหม่ที่เรียงร้อยประสบการณ์ด้วยใจศรัทธาที่ไม่ไปไม่ได้แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาพิชิตเขาสูงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาให้ได้ บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา